โย่สวัสดีทุกคน
ผิดด้าน
โย่สวัสดีทุกคน
ผิดด้าน
โย่สวัสดีทุกคน
ก็ผิดด้านอยู่ดิ
เอ้ย
ย่าสวัสดีค่ะทุกคน
ถูกแล้ว
เปิดคลิปแบบเก่าๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Tree เจอกับพวกเราสองคนนะคะ
กี้ทรี แฮะ
บอกเลยว่าวันนี้เรากลับมาทำอาหารในซีรีส์จักรวาลรสชาติลูกอมอีกแล้ว
มันมีอะไรที่ลูกอมได้อีกอ่ะ
เฮ้ยเราทำมาหลายอันแล้วนะเราทำป๊อปคอร์นรสลูกอม
อ่า โซดารสลูกอม
อ่าแล้วก็ล่าสุดก็ทำดาวโกน่า candy เกาหลีอะขนมน้ำตาลเกาหลีรสลูกอมวันนี้ฉันขอเลือกเมนูโปรดฉันละกันฉันเป็นมนุษย์ชอบกิน
เออ
donut ฉันอะอยากกิน donut รสลูกอมเว้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะทำ donut รสลูกอม
ไปดูกันเลยว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงทำยังไงยากง่ายแค่ไหนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
มาดูกันว่าเราต้องลองกี่ที <laughs> นี่คือ ลูกอมเราเลือกมาแบบเป็นหมวดสีเว้ยอันนี้สีแดงอันนี้สีเหลืองสีเขียวสีอะไรไม่รู้แล้วก็สีน้ำเงิน
อ่าคุณครับคุณสะสม
โอ้ย
Infinity Stone เหรอครับ
<laughs>
<laughs> มันจะครบสีแล้วเนี่ย
อยากลองทำไงเผื่อออกมาเป็น donut หลากสี
อ๋อ
งี้
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราไปลองกันขั้นตอนเนี่ยน่าจะไม่ยากมั้ง
<laughs> มาอีกแล้วโอเค
พูดว่าง่ายทีไรมันเละทุกทีไงก็เลยแบบกลางๆแล้วกัน play safe ไม่ไม่ยากมั้ง
โอเค
นี่คือ donut ที่เราเตรียมมา
โอ้ยไหนดูซิว่าของจริงหรือเปล่า
ของจริงไอ้ไม่มีพอให้ชิมหกชิ้นพอดีหกสีไว้รอชิมทีเดียวตอนมันเสร็จแล้วเหรอฉันเชื่อมั่นว่ามันต้องอร่อย
เช Okay. เออ
แต่จะสวยไหมไม่รู้ <laughs> มามาลองด้วยอันนี้ก่อนละกันน่าจะง่ายสุดนะคะ
เฮ้ยอันนี้เราใช้บ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นนมคารามงนมคาราเมลหรือว่าป๊อปคงป๊อปคอร์นอะไรเราทำมาแล้ว
อันนี้คืออร่อยใช้แล้วมันดีนะคะมาเดี๋ยวจะละลายแล้วมีตัวช่วยด้วยน้ำเปล่าเรากลัวเขาไหม้เพราะฉะนั้นมีน้ำไว้ปลอดภัยกว่านะคะจานเราไปแกะมาเรียบร้อยเราขอทำการเติมน้ำเข้าไปหนึ่งหยอยหนึ่งช้อนป้องกันความไหม้นะคะมาละลาย
อืม
น้องเขาเริ่มละลายแล้ว
หอม หอมมาก
หอมฉุยเดี๋ยวเคี่ยวไปอีกสักหน่อยถ้าเกิดสมมุติว่ามันเริ่มแบบเหมือนมีกลิ่นไหม้ก็เติมน้ำเพิ่มนะทุกคนนะใช้ไฟอ่อนๆด้วยนะคะไม่งั้นมันจะไหม้
ครับ
ว้าวมันเดือดมากเลยล่ะแต่ตอนนี้เหมือนว่าเราจะเติมน้ำเข้าไปเยอะไปหน่อยอาจจะต้องเคี่ยวให้เขางวดอีกนิดนึงนะคะ ว้าวน่ากินมากเลยดูสีดี
อ่ารอนิ้วจุ่มลงไปที่เช้ง
เอาไม่เป็นไรหรอก
ลองดูนะ
ตุยเย่
<laughs>
เราจะทำไงให้เขาสวยดีอ่ะนี่นี่คือน้อง
อ่ะ
donut ที่เราเตรียมไว้นะคะอ่าเราจะลองเอาหน้าเขาจุ้มลงไปดูก่อนนะว่ารอดไหม
จุ่มแล้วก็หมุนหมุน
เออลองดูนะหนึ่งสองสามอาจจะจุ้มหมุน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 เฮ้ยอ่ะอ่ะเอาขึ้นไม่ได้ช่วยช่วยหน่อยลูก
อ่ะลองดู
ไว้ไว้ไว้ร้อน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 
โอ้โหไหวไหมไหวไหม
อุ้ยสงสัยอาจจะต้องใช้วิธีตักลาดค่ะทุกคน
<laughs> โอเคโอเค
ว้าวโอ้ค่อนข้างเหนียวนะแค่ทุกคนนะแค่เดี๋ยวเราจะหาทางเคลือบเขาสวยๆก่อนอย่างนี้ดีกว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนวิธีนะครับอ๋อ
นี่นะ
โหร้านนี้แม่งให้หน้าโคตรเยอะ
เยอะไปปะวะเนี่ย คุณลูกค้าค่ะเบาหวานแดกในชิ้นเดียวเลยค่ะ
อ่า
เพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ คุณก็จะได้โรคเบาหวานแถมความดันไปด้วยค่ะ ลูกค้าคะ
ใครที่เขาจะดูเขาจะทำตามวะเนี่ย
เอ่อชิ้นหนึ่งก็แบ่งกันทั้งหมู่บ้านไงคะ
โอ้ยน่ากินอยู่นะ
ลองดูข้างล่างเนี่ยมันมีขาด้วยเอ่อคุณลูกค้าคะขอตั้งชื่อเมนูนี้ค่ะอ่าโดนัทคาราเมลแมงกะพรุนค่ะ
อะอะไรอะ
ดูดิเป็นแมงกะพรุนแล้วเนี่ยเออเฮ้ยเป็นแมงกะพรุนคือเฮ้ยเหรอ
<laughs> อ่ะ
คือลูกอมมันน่าจะเยอะไปว่ะทุกคนโอเคไม่เป็นไรเป็นอันแรกเป็นบทเรียนให้เรารู้ว่ามึงไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ซาร่าบางๆพออันต่อไปเราจะทำให้เขาสวยกว่านี้แล้วกันค่ะ
อ่ะโอเคค่ะนี่ทุกคนตอนนี้คาราเมลของเราเริ่มแห้งแล้วครับหน้าตาก็จะดูดีอย่างนี้เลยฮะอ่าส่วนเช้งทำอะไรอยู่นั้นนะฮะ
ล้างกระทะสำหรับคนที่สงสัยว่าทำยังไงคะพี่สกอตไบรท์เหรอคะ
<laughs> ต้มครับต้มเลย
เนี่ยโตมันเงี้ยแหละสีต่อไป เรามาลองสีแดงกันบ้างนะคะทุกคนนี่เมื่อสุดท้ายแล้วและนี่ก็คือกองภูเขาแห่งเปลือกลูกอม
อ่า <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราจะต้องต้มตุ๋นลูกอมนั่นเอง
ไปเดี๋ยวละลายแล้วเจอกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ผัดมะเขือเทศจนเกือบจะสุกแล้วนะครับ
เหมือนมะเขือเทศเลยอ่ะ
มันคือลูกอมเว้ย
หอมกลิ่นสละมากนะคะเดี๋ยวขอเวลาอีกพักหนึ่งน่าจะละลายหมด
เดี๋ยวเราก็จะทำแบบเดียวกันกับอ่าเจ้าอันนั้นนะครับนี่
เออใช้เป็นสูตรราดเอาดีกว่า
อืม
ดูเละเทะน้อยสุดนะคะ
โอ้เหมือนซอสแดง
โอ้ซอสแดงหอมมากครั้งนี้เราขอลองดิฟก่อนเหมือนเดิมแล้วกันอะ
อ่ะเหรอ
ถ้าเกิดมันไม่รอดเนี่ยค่อยราด
อ่าโอเค donut มันต้องดิฟถูกไหมมันถึงได้อารมณ์
เพราะว่า ใช่แบบเวลาทำ donut ต้องแบบมึงปิ้งอย่างเงี้ย่หนึ่งสอง
นี เกลียด sound effect มากๆทุกคน
โอ้สวย
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เลย
ลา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 
อ่าได้อยู่เพิ่ม
เรามาย้ำกันข้างนอกอีกทีนะคะ
เพิ่มนะครับโอ้ย
นี่โอ้โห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 ว้าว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 อ๋อได้เทคนิคแล้วอย่างนี้ดีกว่า
สีสวยมากเฮ้ย
อุ้ย อยู่บน donut อะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ที่เหลือ
<laughs> ลูกอมมาอยู่ตรงนี้หมดเลยทุกคน
แกแล้วก็ออกมาเป็นแมงกะพรุนสไตล์อีกแล้ว
เออ
เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บงานให้มันสวยกว่านี้แล้วกันนะคะ
อ่า
ทุลักทุเลจัดจัด
ดูดีทุกคนลูกอมที่อ่าอยู่ตรงนี้นะครับน่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่บน donut นะครับ
ใช้ลูกอมเปลืองมากนะคะคือเราราดมันไม่ค่อยเก่งไงมันไม่เหมือนราดช็อกโกแลตเลยอะเอาเป็นว่าเนี่ยคือ donut ที่เราได้เดี๋ยวเราไปผึ่งแห้งก่อนนะคะแล้วก็ขอเป็นล้างแป๊บนึงสีต่อไปสีเหลือง
ต่อไปก็เป็นสีเหลืองนะครับก็ทำเหมือนกันเลยทุกคน
ถูกละลายแล้วมาเจอกันครับ
อ่าได้แล้วทุกคน
ว้าวฟองฟอดครั้งนี้เราลองราดเลยดีกว่าไหม
ได้
เพราะว่าหลายๆครั้งเรารู้สึกว่ามันเละเทะมากนะคะอ่ะลองถือว่าเรามา experiment มาทดลองไปพร้อมกันนะคะโหมันเดือดดาลเกินไปประวัติหรอกหรือว่าเราควรรอแป๊บนึง
Okay. มันถามอะไรตอนที่มันลาดไปแล้ววะทุกคนมันทันไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยแล้วก็แบบว่าปัดป้ายปัดป้ายป้ายปาด
โอเค ต้องมี skill ศิลปะนิดนึงนะครับทุกคนครับ
ไปไปลงรูหมดเลย <laughs> มันไม่ลง donut กูเลยเหรอเอ้ยอันนี้ดูดีที่สุดเลยนะตั้งแต่ลองมา
อ่าดูดีดูดีได้อยู่
ไหนเช็คซิยังมีแมงกะพรุนอยู่ไหมจ้า
นิดหน่อยแต่ว่าน้อยกว่าไอ้สีแดงเยอะ
เออทำอย่างนี้ดีกว่าโอเคเราได้เทคนิคแล้วนะคะในอันที่สาม
โอเคเหลืออีกประมาณกี่อันวะเนี่ย
อีกสามอันเรามีหกอัน
โอเคอ่าอันนี้สีเขียวแต่ว่ามันออกเป็นมิ้นมิ้นนะครับทุกคน
มันไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะคะทุกคนมาลองดูไล่ด้านนี้แล้วกันเนาะมันไม่เขียวเลยอ่ะ
เออ นั่นสิเขียวแบบ
มันแบบเขียวมรกตอะ
เออเขียวแบบบางๆ
แล้วดู donut เราแบบบูบี้มากนะคะเขายัดเข้ามาในกล่องเสียใจ
เอ้ยทุกคนนี่มันอะไรนี่ <laughs> นี่งานศิลปะจากน้ำตาลเหรอครับ
มองไกลๆก็เหมือนเชือกฟางเล็กน้อยเออนี่เชือกฟางเห็นๆเลยเนี่ยทุกคน
คือทุกคนต้องบอกก่อนว่ามันมีความยากอยู่นิดนึงเพราะว่า donut เนี่ยมันเป็นโดนัทที่
มันเคลือบน้ำตาล
อ่ามันเป็น donut ที่มีแบบน้ำตาลเคลือบอยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหม
อืมถ้าเป็น
อืม
donut ที่แบบทำสดๆอ่ะอาจจะเคลือบง่ายกว่านี้
เนี่ยดูสังเกตนะครับมันก็จะมีแบบ
มีสีขาวๆเคลือบอยู่แล้วเห็นปะ
ใช่เนี่ยดูดิเต็มเลย
มันเลยเหมือนเราเคลือบสองชั้นอะแล้วพอมันโดนหน้าร้อนๆเนี่ยเขาก็จะไหลปราด
เขาก็จะเป็นฟิล์มฟิล์มลอกออกมาครับ
เออแต่ฉันชอบอันนี้ว่ะล็อก
อืม เออเออ
อร่อยดีอะ
เออเออไม่ donut ไม่ต้องกินละที่กินเนี่ย
กินเปลือกนะใช่ค่ะ
เชือกฟางเนี่ย ถึงเวลาที่บอยอย่างเราจะทำตัวให้เป็นประโยชน์แล้วนะครับเพราะว่าเช้งนั้นฟันไม่แข็งแรง
ใช
บอกเลยว่า
่
donut แต่ละอันนะครับ แข็งมาก
ป๊อกป๊อกโอ้โหแขน
แข็งมากเลยครับ
มาเรามาเริ่มชิมจากไล่ตามลำดับที่เราทำเลยไหม
ได้ฮะ
นี่นี่อันนี้ก่อนอันนี้เป็นคาราเมลล็อกต้องชอบแน่นอนล็อกเป็นมนุษย์คาราเมล
ฮะฮะฮะ
ธาตุคาราเมลเออกูพูดรู้เรื่อง
อ่า นี่ทุกคนนี่ใกล้ๆเลย
ให้ดูหน้าตาใกล้ๆอีกทีนะคะดูความเงางามของน้องมาสามสี่ป้าย ฟันหักใช่ไหม
แข็ง เฮ้ยอร่อยอืมอร่อยมาก
มันเป็นยังไงไหนบรรยายซิอีดาวจะแอบชิมนี่ทุกคนเรามาแงบ donut กันนะคะ
donut อะทุกคนมันก็คือ donut ใช่ไหมแต่ว่าหน้าลูกอมเนี่ยรสชาติเขาเข้ามากเลยมันเป็นคาราเมลกรอบๆแต่ว่าแข็งไปนิดนึงนะครับแข็งไปนิดนึงนะครับ เช้งมาเล่นโบกซะหนาเลยแต่ถ้ามันบางจะอร่อยมากทุกคนแต่นี่ก็อร่อยนะ
ถ้าให้อธิบายนะมันคือ
อืม
donut หน้าน้ำตาลกรอบ
อืมหน้าคาราเมลกรอบอร่อยเลย
เหมือน donut เคลือบน้ำตาลอะแต่เป็นรสลูกอมอุ๊ยอันนี้อร่อย
อืม อร่อยดี
อ่าต่อไปเราทำสีอะไรต่อสีแดงเฮ้ยอันนี้ฉันว่าน่าจะกำลังดีไม่หนาเท่าไหร่
อันนี้ใช่ดูแล้วไม่หนาเท่ากับคาราเมลนะครับเป็นลูกอม
Heartbeat ว้าวเงาแวบเลยทุกคน
เอานะมุมนี้นะ อืมบางมากอันนี้ไม่แข็งเลย
รสชาติเป็นไงเข้ากันไหม
อืมเป็น donut ที่มีกลิ่นผลไม้
อืม
อืมอืมดีดีอันนี้ดีลองลอง
ลอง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 
อืมอืม
อืมเฮ้ยอันนี้กำลังดีความหนาประมาณนี้กำลังดีเลย
อืม ความหนานะทุกคนจำอันนี้ไว้ประมาณนี้เลยกำลังดี
คือหน้ามันเป็นฟิล์มที่แบบเหนียวเหนียวกรอบกรอบ
อ่า
แล้วก็เปรี้ยวๆหวานๆ
อืมอืม
เฮ้ยอร่อย
อันนี้ดีอันนี้ดี
ต่อไปวันสีอะไรวะจำไม่ได้
สีเหลืองโอ้ยสีเหลืองสีเหลืองนี่เยอะมากน่าจะหนาอยู่นะครับอันนี้
สีน่ากลัวไปหน่อย นี่สีเหลืองของเราหน้าตาเหมือนของทอดเล็กน้อย
อ่าหาตรงที่บางไม่มีเลย <laughs> ไม่มีตรงไหนบางเลยอ่าครับทุกคน
เช้งมือหนักอะนะคะ
ยอมพลีฟันเพื่อคุณผู้ดูนะครับ
ฟันหักหรือยังคะ
ต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยโอเคอยู่รสชาติแต่เรื่องของ texture ไม่ไหวไม่ไหว
แข็งมากเลยใช่ไหมอ่ะขอลองขอลอง เออหนาไปประมาณสามเท่าทุกคน
ขอเคลียร์ฟันก่อนเพราะตอนนี้ลูกอมติดฟันทุกที่เลยทุกคน
อือ โอเคเช้งเคลียร์ของเช้งเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จเลย
<laughs> ปล่อยมันเคลียร์ไปก่อนจะบอกว่าลูกอมทุกอันนะคะทุกคนพยายามใส่น้ำเยอะขึ้นหน่อยแล้วก็ชุบอะให้มันบางลงหน่อยเอาบางเท่าแค่นั้นก็พอละจากที่เราลองทำมานะอีแบบนี้กับอีแบบนี้คือมันหนาเกินไปมากมันฟันหักนะคะทุกคนมามาต่อกันด้วยสีเขียวกันค่ะ
เออมันมันมันจางนะครับหาตรงที่บางๆที่สุดน่าจะเป็นตรงนี้ครับทุกคนรสละนะรสเลมอนมะนาวใช่ไหม
อ่ะใช่
อืมอันนี้ด้วยความที่ไม่หนาจนเกินไปเคลือบบางๆเป็นฟิล์มแล้วก็มีกลิ่นมะนาวด้วยดีเหมือนกันอันนี้อร่อย
จริงเหรอเปรี้ยวๆ
อืมเปรี้ยวๆนิดนึงอืม
ชิมๆแล้วมันเค็มไหมอ่ะมันมีเหมือนมีมีไส้เป็นเกลือๆอืม
ไม่เค็มนะไม่เค็ม น้ำตาลมันจะยืดนะครับทุกคน
อืมอร่อย
อืมแต่รสชาติอร่อยอยู่นะ
รสนี้อร่อยอ่ะ
อืม
ไปปิดไฟที่แบ่งเลย
นั่นแหละทุกคนเพราะว่ามันเป็นการเคลือบลูกอมไงยังไงมันต้องมีความเหนียวติดฟันนิดหน่อยอยู่แล้วอืมแต่รสชาติอันนี้โอเคเลยแล้วก็ไม่หนาเกินไปโอเคโอเค
มาสีฟ้าต่อไปทำไมมองงั้นน่ะ
ไม่มีมุมบางๆให้กูเลย
นะอย่างน้อยน้องก็สีสวยนะ อุ้ยแตก
พอแล้วแตกด้วยอ่ะตรงนี้น่าจะบางสุดนะครับ
โอ้โหกรุบกรับมาก
อืมอันนี้กรอบ
อ่า
อืมอืมอืมอันนี้ควรจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่เลยนี่คือผลการทดลองที่ถูกต้องควรจะเป็นแบบนี้
พูดเลยว่าอันเนี้ยมันต่างจากเพื่อนนิดนึงนะล็อกมันเป็นลูกอม
<laughs> กรอบ เพราะว่า
sugar free
อ๋อมันเป็นอันนี้กระป๋องนี้นะครับนี่ปิด
ใช่ตอนแรกอะตอนละลายฉันกลัวมากเลยว่าน้องเขาจะเจ๊งปะวะเพราะเขาไม่เหมือนเพื่อนนะคะ
อืมกรอบ
โอ้นี่มัน donut เคลือบน้ำตาลชัด
อืมอันนี้ donut เคลือบน้ำตาลอะไร donut กรอบอร่อยด้วย
ๆรสชาติเป็นไงเข้าปะ
จะบอกว่ายังมีความเมนทอลอยู่นิดนึงแหละ
เย็นๆเหรอ
อืมเป็น donut เย็นๆอืมแปลกดี
เจ๋งว่ะเพราะอันนี้มันเป็นรสเมนทอลนะทุกคนมันจะเย็นๆอ่ะ
อืม
อันสุดท้าย
The last one
จะเป็นยังไงเขาก็เป็นลูกอมประเภทเดียวกับเมื่อกี้นะแปลว่าน่าจะอร่อยอยู่นะล็อกนะ
ดูจากสายตาแล้วมันกำลังดีนะครับบางกำลังดีไม่หนาจนเกินไปเดี๋ยวลองกัดดูนะครับ อืม ดีเลยนี่ดูทุกคนที่ถูกต้องควรจะเป็น texture แบบนี้
อ่าเคลือบแค่บางๆแค่นี้พอ
อืม
คืออันก่อนหน้านี้คืออีเช้งมือหนักเกินไปนะคะ
มันจะกรอบเคี้ยวได้แล้วไม่ติดฟันนะครับแบบนี้อร่อยเอออันนี้มีกลิ่นอะไรนะแบบเบอร์รี่เบอร์รี่ด้วยอ่ะ
อ่ะใช่มันเป็นรส mix berry แต่มันเย็นๆไหมหรอน่าจะมีเมนทอลเหมือนกันนะ
อืม มีเมนทอลนิดหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นยี่ห้อที่มีเมนทอลนะครับแต่ว่า
อ่า
สองอันเนี้ยเป็น texture ที่ควรจะเป็นเลยทุกคนดูดูดู เนี่ยทุกคนถ้ามันไม่หนาเกิน่ไปมันจะเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยนึกออกไหม
นี อ่ะอุ้ยอันนี้เหมือนกระจกเลยคุณเหมือนกระจกเลยว้าวแต่ถ้าหนาไปจะเป็นอย่างนี้
เออ donut กระจก อืม
นี่ ทุบยังไม่แตกก็เป็นไงถือว่ามันสำเร็จไหม
สำเร็จสำเร็จสำเร็จโอเคดีเยี่ยมเลยอันเนี้ย
แปลว่าอันนี้เราลองครั้งเดียวสำเร็จเลยกับการทำโดนัทรสลูกอมนะคะเย้
อืม
ใครอยากดูเราทำเมนูอะไรรสลูกอมอีกก็พิมพ์มาเดี๋ยวจะไปหาทางทำนะคะ
ใช่ อันนี้เริ่มเป็นแบบเปิดจักรวาลเคลือบลูกอมนะครับ
ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอเราไปเก็บกวาด
มือล็อกไม่ได้ไปโดนอะไรมานะครับแต่ว่าไม่สามารถกำได้เพราะว่ามันเลอะ
เหนียว
เหนียวมากตอนนี้ครับ
เออข้อเสียที่ใหญ่มากเลยคือเขาเหนียวมากนะคะจริงๆแค่วางใกล้ๆกันเขาก็ติดกันเป็นแพรเลยนะ
อืม ครับ
ล็อกมันหนาขนาดเนี้ยเราลอกมันออกมาได้ปะวะ
เออเรามาลอง
เนี่ยเดี๋ยวลองลอก
ลอก donut ออกจากลูกอม
นี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้หนามาก ลาก่อน <laughs> เละ